ไอ้หนูนี่พายายไปดูบ้านหน่อยสิ ถ้าตายอะไรวะนอดิกนอเด็กอะไรเนี่ย
ไปอยู่ดูดูไปดูที่ไหนมานะ
ไปดูที่เจ๊กระจอกมาที
นี่ก็อยู่ข้างหลังบ้านยายเลยโอ้โห
เออสวยเว้ย
ยังสวย
โอ้โห
อ่าอันเนี้ยเกินก่อนเลยอยู่อยุธยาใกล้ๆกรุงเทพเรานี่เอง
อำเภออุทัยเออ
อ่าห่างจากเซ็นทรัลสิบห้านาที
เป็นท่านอยุธยานะ
อ่าฮะ
อ่า
นี่บ้านเนี้ยสวย
เออ
คือนอร์ดิกข้อดีของมันเลยมันโปร่งอ่ะไอเพดานมันสูงอะใช่ไหมมันก็โปร่งแสงก็ลอดได้เยอะ
อ่ะ ใช่ เออ
ตัวบ้านก็จะสว่างใช่ไหม
ใช่
และแถมเขามีโรงจอดรถให้พร้อมเนี่ยต่อออกมาเนี่ยเห็นไหม
ลงจอดรถ แล้วก็มีอะไรนะดาดฟ้าเหรอ
ดาดฟ้าเป็นชั้นลอยข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งนอกจากโปร่งแล้วก็คือ
เออ
ถ้ามีชั้นแบบนี้เราสามารถต่อเติมเพิ่มได้
ได้
ไม่เหมือนทรงปั้นหยาแบบบ้านจัดสรรทั่วทั่วไป
ก็ ยายก็ไปดูหลายๆที่แล้วล่ะก็มีทั้งอะไรนะ บ้าน โมเดิร์นมีปัญญามีอะไรเนี่ยบาหลี
อันนั้นต่อเติมเพิ่มไม่ได้
เออ
นะแล้วเรามาดูอันนี้สไตล์ใหม่รูปแบบใหม่
นี่ยายเห็นแล้วยายยายยังชอบเลยเนี่ย
เอออันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเลยนะ
อ่า
แล้วก็จะมีอีกนู่นลู่ลงไป
โอ้
อีกตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่ประมาณแปดหลัง
แปดหลัง
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวข้อดีอ่ะพาไปชมกับพี่เจ้าของ
อ่า
อันเนี้ยมันไม่ได้ดีธรรมดามันดีแบบพิเศษเวอร์ๆมีหลายอย่าง
แล้วราคามันยังไงราคามันยังไงอ่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่อะยายสองล้านเก้าปะ
สองล้านเก้า
สองล้านเก้านะ
เออ
อ่าพื้นที่ประมาณสัก
หกสิบแปดตารางวา
หกสิบเจ็ดสิบนะประมาณประมาณเจ็ดสิบตารางวาประมาณนี้
เออก็ราคาก็ เออ ราคาก็ขยับไปเรื่อยๆว่า
และที่สำคัญยายเอ๋ย ผ่อนได้ด้วย
เฮ้ยจริงสิ
ผ่อนตรงกับเจ้าของได้เลย
เอาเอา
นะ
อย่างนี้อย่างนี้ถ้าติดแบ็คลงแบ็คลิสต์จะผ่อนได้ไหมเนี่ย
ก็มันก็สบายกว่าธนาคารเยอะก็ผ่อนได้อะเออ
เหรอ แล้วดอกเบี้ยล่ะ
เลทกับธนาคารเลยครับ
ดอกเบี้ยเด็ดก็เออดีว่ะเฮ้ย
อ่าพักเบรกแป๊บหนึ่งชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจสักครู่ครับ โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนาะ
อ่ะสวัสดีด้วยจ้าแม่
เยแมน
จะมาดูบ้าน
โยผมยศเยียวดิดครับก็เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมทั่วแหละนะใจเย็นๆนะแต่เดี๋ยวก่อนไปชมในตัวบ้านอ่ะเเดี๋ยวผมจะอธิบายรอบๆเลยเดี๋ยวผมพาเข้าไปแต่ว่าก่อนไปชมตัวบ้านเดี๋ยวพาไปชม
อ่า อืม
ไปคุยกันดีกว่านะว่าพี่เจ้าของโครงการเขามี mindset ยังไงในการสร้างเนาะ
อ่า
เออว่าเขาทำอะไรแล้วเขาให้อะไรบ้าง
ค่ะ
นะไปดูความคิดของเขาก่อนตัดสินใจดูเจ้าของโครงการ
อ่า อ่ะ
อันนี้ก็เป็นเจ้าของโครงการเลย
อืม ยายมาเจอตัวเป็นเลยเนี่ย
พี่วิชัยเนาะใช่ไหมครับ
มา อ่า
ครับผม
<laughs> โอเคสวัสดีด้วยครับพี่วิชัยครับนี่ตัวจริงต้องใส่ชุดนี่ช่างเลยก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชุดแดงชุดช่าง
โรงงานเองเลย
โอ้
ครับ
ลุยงานเองเลยยายเห็นแล้ว
เอ อ
ครับ
เอ่อโครงการนี้ชื่อโครงการอะไรนะพี่วิชัย
โครงการเราสุขทรัพย์แกนวิวครับเป็นโครงการใหม่
อ่า
อืม
เออเป็นโครงการใหม่เลย
ใช่ใหม่ใหม่สดๆเลยครับ
นะของพี่เลย เออขอชูจุดเด่นหน่อยพี่ทำไมเขาต้องมาซื้อของพี่แล้ว
คือจุดเด่นของผมเนี่ยผมเน้นโครงสร้าง
อือฮึ
อืม
โครงสร้างเป็นหลัก
อือฮึ
เพราะว่าโครงสร้างบ้านนี่ ลงดินไปแล้วเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อีก
อ๋อ
แก้ไขยาก
อ๋อ
ฮะเพราะฉะนั้นผมเน้นเรื่องโครงสร้างเป็นหลัก
เหมือนเหมือนเราทำไว้อยู่เองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ๋อ
คือผมทำแบบเนี้ยผมมีความสุขผมทำได้ได้ได้ทำบ้านแบบนี้มีความสุข
เออ
เหมือนพี่อยู่เองใช่ไหมแต่ละหลัง
เหมือนอยู่เองเลยครับ
อือหือดูเลยอ่าอย่างเช่นอ่ารั้ว รั้วเอ่อพี่สเปคยังไงครับ
รั้วนี่สูงความสูงเนี่ยประมาณเมตร เก้าสิบ
นะเก้าสิบ
อืม
เมตรเก้าสิบครับ
ก็สองเมตรเลยเนาะ
ครับอันนี้สั่งสั่งตรงจากโรงงานหล่อมาเลย
อืม
สั่งตรงโรงงานหล่อมาเลยครับ
อ่า
แล้วรากฐานเนี่ยลงเสาเข็มยังไงมั่งอะ
โอ้หลักฐานนี่ ลงเสาเข็มไอยี่สิบสอง
อ๋อ
สิบเมตร
สิบเมตรเลย
ครับ
โอ้โห
บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังหนึ่งนี่ใช้เสายี่สิบสองต้น
เสาเข็มนี่นะ
ครับ
อย่างถี่เลยธรรมดาเจ้าอื่นก็เหล็กดูเนี่ยดูกี่เส้น
ใช่ อ่าดูเหล็กผมหกเส้นฮะ
ดูกี่เส้น
อ่า
<laughs> แล้วก็
สิบสองมิล
แล้วก็ความถี่ของเสาอ่าดูกันนะถ้าเป็นโครงการอื่นๆเขาก็จะต้อง
ครับ อ่า
save cost ใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าอาจอาจเสาอาจจะทางหน่อย
ห่างหน่อย
อ่าเสาอาจจะทางหน่อย
ปอกก็ห่างหน่อย
ครับ
อ่าสเปคกระเบื้องสเปคอะไรอย่างงี้พี่อธิบายหน่อย
ครับ โอ้กระเบื้องเนี่ยกระเบื้องมุงหลังคาของผมของ เอส ซี จี ตาช้าง
เออ
เพชรถิต
อ่า
แผ่นละสามสิบเอ็ดบาท
โอ้โห
เจ้าอื่นเขาแปดเก้าบาทก็พอพี่เขา
ใช่แปดเก้าบาทใช่
มันจะมีกำไรไหม
เขาไม่รู้หรอกเพราะว่าลูกค้าอาจจะไม่รู้บางคนก็อาจจะรู้
อืม
อ่า
อืมเดี๋ยวให้มาเช็คได้เลยก็เรียกได้ว่าพี่อ่ะมีแบบใช่ไหมมีแบบ
ครับผม อ่า
ถ้าไม่ตรงแบบนี่คือ
โอ้ยินดีคืนเงิน
อืมเต็มอัตราเลย
อืมติ๊กเอาเลยติ๊กเลย
คือผมผมที่ไม่อยากให้ลูกค้ามามาซื้อโดยตัดสินใจโดยที่ไม่เห็นของ
อืม
ผมอยากให้ลูกค้ามาซื้อโดยตัดสินใจก่อนจะซื้อเนี่ยให้เห็นโครงสร้างก่อน
เออ
ผมไม่อยากให้เห็นแบบนี้
สำเร็จแล้วก็ใคร
สำเร็จแล้วก็คือเขาไม่รู้แล้ว
เออบางทีเราหมกเม็ดไว้เนี่ย
ไม่รู้
อ่า
ไม่รู้หรอกเนี่ยอยู่ในอมปูนไปแล้วไม่มีใครรู้หรอก
อ่า
เอออันเนี้ย
เอาผมบอกเนี่ยผมเอาบอกว่า เอ่อเหล็กสิบเส้นเชื่อไหมเนี่ยต้องเชื่อเพราะมันอยู่ในนี้
อ่าสเต็งปูนี่ใช้สเต็งอะไรเนี่ย
โอ้สแตงปูนนะแต่ผมเน้นสองสองสี่ศูนย์
โอ้โห
ครับ
อืม
มาตรฐานเลยว่างั้นเถอะ
มาตรฐานนะพื้นเนี่ยผมผมเทสิบเซน
แล้วจะเอารถมาวิ่งข้างบนหรือไงเราเอาสักโอ้โห
ก็กะกะว่าจะเอารถเด็กเล่นด้วย
หนากว่าถนนอีก
ครับหนาวถนนครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนดาดฟ้าแล้วว่างั้นเถอะเนาะอ่าข้อดีของบ้านที่ผมบอกไปแล้วคือถ้าทรงอื่น
เออ
ถ้าบ้านทรงอื่นเขาก็จะต่อเติมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
อันเนี้ยอันนี้ก็เลือกได้ใช่ไหมพี่
ใช่
เลือกได้
ว่าเราจะต่อเติมเพิ่มหรือเราจะกั้นห้องกระจกหรือยังไง
ทำเป็นห้องคาราโอเกะที่
อ่า
คาราโอเกะทำไม
อืม
เนี่ย
แหม
<laughs> ใช่
เราเผื่อเราเผื่อให้คุณผู้ชมเป็น option ละกันแต่ละ
เออ
ใช่คือคือคือซื้อบ้านตรงเนี้ยเราสามารถที่จะต่อเติมเอ่อได้อีกหลายห้องครับ
คนนะ
อืม
ผมผมต่อเข็มไว้รอแล้ว ต่อเข็มไว้รองรับเป็นบ้านสองชั้นดีๆนี่เอง
อืม
อ่าทำไว้เผื่อ
นะครับ ทำเผื่อแล้ว
เผื่อเป็นสองชั้น
ใช่ครับ
แล้วก็จุดขายจุดเด่นด้านหน้า
ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีใครทำอะไรได้เป็นเป็นที่ธรณีสงฆ์
เออ
อ่ะ
เขาทำนาได้อย่างเดียวครับคนเช่าทำนา
คือ อ่ะคืออนุมานง่ายที่ธรณีสงฆ์นี่คือเขาเช่าวัดใช่ไหมเขาเช่าวัดทำนาคือจะมีจะมีบ้านมามาตั้งตรงนี้ได้ไหม
อ่าเขาเช่าวัดครับ ใช่ ไม่มีครับ
มาบังวิวไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ครับ
อ่าเนี่ยคือตรงเนี้ยก็จะเป็นนาเขียวทั้งหมดเลย
ครับ
นะก็จะเขียวอยู่เงี้ยตลอดปี
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหว่านข้าวแล้วจะเขียวใสสวย
อีกประมาณสักปีใหม่เนี่ยน่าจะได้หวานแล้ว
ครับได้ได้หวานแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวถนนก็จะทำเป็นคอนกรีต
คอนกรีต
นะแปดเมตรป่ะพี่
กว้างแปดเมตร
อ่าเดี๋ยวพี่จะทำยาวไปยันคอสะพานนู้นเลยป่ะ
นู่นเป็นทำยาวโหสะพาน
โอ้ทำให้ทำให้
เออ
ทำให้ดีเลย
แล้วคือทำให้หมู่บ้านเขาไปด้วย
หมู่บ้านก็ชอบใจใหญ่
เออ
เออก็เพื่อ
โอ้แจ๋วเลยเหมือนทำบุญไปในตัว
ใช่
เพื่อแผ่คนอื่นไปด้วยเลย
เพื่อแผ่ในบ้าน
เนาะ
ครับ
ไปครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมในบ้านนะครับผมว่าในบ้านมีอะไรบ้างนะหลักๆก็จะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่เนาะเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เลยอ่านี่ด้านหน้านะครับตกแต่งก็จะเป็นแบบแนวเรียบๆนะมินิมอลเน้นโทนขาวโทนสว่างนะครับผมนะก็จะเข้ากับทุกเฟอร์นิเจอร์นะง่ายๆอ่าเอ่อไฟก็พร้อมนะครับผมนะน้ำไหลไฟติดนะอันนี้คือบ้านตัวอย่างก็เดี๋ยวลองมาดูเลยแบบบ้าน อีกเจ็ดหลังก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นห้องแรกนะครับก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ อันนี้ห้องนอนใหญ่เลยนะตกแต่งก็จะเป็นโทนขาวเหมือนกันห้องนอนใหญ่นี้มีห้องน้ำในตัวครับผมอ่าเห็นไหมมีห้องน้ำในตัวห้องน้ำก็จะตกแต่งแบบอ่ามีเอ่อเพิ่มความสีดำมาหน่อยนิดนึงนะเป็นลายตารางหมากรุกก็โอเคเนาะอ่ะถัดออกมาห้องนอนก็มาโฉบหน้าบ้านหน่อยมาดูประตูแล้วก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับห้องนอนเล็กก็จะมีหน้าต่างสองบานนะฝั่งด้านขวาก็จะไปเปิดไปเจอหน้าบ้านอ่ะหน้าต่างที่เปิดอยู่ก็จะเจอเปิดไปเจอโรงจอดรถนะครับผม นี่ตกแต่งไว้สวยงามอันนี้ก็ห้องนอนเล็กๆเนาะมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับห้องนอนนี้แล้วก็มีแอร์อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงห้องโถงอ่า ถัดออกมาทางขวามือก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำกลางห้องน้ำส่วนกลางของบ้านก็จะใหญ่มากอันนี้ก็ใหญ่เลยนะอ่านี่ตกแต่งก็ขาวๆสว่างเหมือนเดิมนะครับผมปูกระเบื้องที่ผนังปูพื้นก็เรียบร้อยถัดออกมาด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวครับผมมีที่เก็บของด้านล่างก็มีซิงค์นะทำครัวก็โซนนี้สังเกตว่าโซนครัวนี้ก็ปูผนังให้นะครับเป็นกระเบื้องนะสวยงามเหมือนเดิมนะของดีเหมือนเดิมวัสดุดีเหมือนเดิม อืมเรามาเช็คกันได้เลย ถัดออกมาหลังบ้านนะครับผมอ่านี่หลังบ้านก็จะติดกับโรงจอดรถใช่ไหม แล้วก็จะเป็นบันไดทางขึ้นไปชั้นสองหรือว่าชั้นลอยครับผม พื้นที่หลังบ้านก็ยังมีอีกนะตกสามเมตรได้เลยหน้าบ้านก็กว้างนะเรียกได้ว่าออกแบบไว้ไม่ให้อึดอัดอะบ้านจัดสรรทั่วไปก็พื้นที่หลังบ้านหน้าบ้านมันจะแคบใช่ปะล่ะครับเนาะอันนี้ตั้งโต๊ะได้เลยอ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศ top view นะบนบ้าน ของบ้านตัวอย่างก็ลองมาชมได้นะครับผมหลักๆอีกเจ็ดหลังที่เหลือก็จะประมาณนี้ใครชอบสเปคไหนอยากเปลี่ยนสีลายกระเบื้องก็สามารถแจ้งได้นะเจ้าของใจดีมากคุยกันได้ครับอ่า เนี่ยอันนี้ก็เริ่มอย่างที่เราบอกเนาะสตาร์ทแปดหลัง
อ่า
ทั้งหมดนี้ก็น่าจะตกสามสิบกว่าหลังนะที่เขา plan ไว้
สามสิบสามสิบเจ็ดหลัง
เออ
ที่มันยาวไปนู่นเลยนะนนติดกับบริษัทอะไรนะ
ใช่ ติดไปเยอะเลย
เออ
ฝั่งถนน ออกไปฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนเอ่อออกออกถนนอะไร
มันเป็นอ่าซอยเขาเรียกซอยวัดตโนเตี้ย
อ่าแปลงนี้ใกล้ๆกับวัดตะโนดเตี้ย
อ่า
เนาะแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตร
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัล นะ
เออ
ฝั่งฝั่งนู้นเลยเซ็นทรัลก็อยู่แถวอีกฝั่งหนึ่งก็สิบห้านาทีใช่ไหมอย่างที่เราบอก
ใช่
นะเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเออโรงพยาบาลอุทัยห้ากิโล
อ่า
โลตัสโรจนะห้ากิโลแถวนี้มันเป็นเขตนิคมเนาะ
นี่คมโรจนะ
คนเยอะคนเยอะ
อ่า
และให้นึกสภาพตอนหญ้าเขียวๆข้าวเขียวๆโอ้
เออ
สบาย
รอก็ทำใหม่สิ
อ่า
เออ
โอเคพี่วิชัยผมขอดูวิธีถ้าคนสนใจอ่ะก็จองยังไงผ่อนยังไง
อืม
ขออธิบายหน่อยครับ
ก็ก่อนก่อนที่จะจะมาจองก็ผมอยากให้มาดูบ้านก่อน
อ่ามาดูการสร้าง
ครับมาดูการสร้างแล้วก็ค่อยมาคุยเรื่องการจองการผ่อนสามารถที่จะผ่อนดาวกับเจ้าของได้นะครับแล้วดอกเบี้ยเนี่ยก็
อืม อืม คิดตามธนาคาร
คิดตามธนาคารเขากำหนด
อื
ครับไม่ไม่เป็นไรผมก็คนบ้านนอก
ม อืม
อืม
อ่าคนบ้านนอกบ้านนอกไม่ได้ได้ พิเศษพิโสอะไรอยากให้ทุกคนมาดูแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน
อ่าแล้วก็อยากให้มีสร้างฝันของแต่ละคนให้มีบ้านอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คือผมอยากให้มาอยู่แล้วให้มีความสุขผมไม่อยากให้อยู่แล้วเสียเงินเสียทองเพิ่ม
อืม อืม
อ่า
ผมอยากให้ลูกค้ามาคือทำงานโรงงานก็ได้ทำงานค้าขายอะไรก็ได้ลองเข้ามาดูแล้วมาพักผ่อนตรงนี้ได้ครับ
ก็เครดิตก็ง่ายอ่ะ
อย่าง เออ
เครดิตก็กู้ได้ง่ายครับตอนนี้มีหลายแบงก์อยู่และติดต่ออยู่ครับ
ธนาคารอ่ะ ใช่ อืม คือเอาง่ายคนถ้าจะซื้อบ้านหลังแรกเดี๋ยวผมบอกให้เลยว่าความเจ็บใจของมันอยู่ที่วัสดุ
อืม
โอ้โหนี่
ใครที่มาอยู่แล้วก็จะมีไอ้นั่นหลุดมั่งไอ้นี่แตก
อันนี้ล้าวมั่ง
อืม
ใช่
แล้วโครงสร้างถ้าโครงสร้างแบบทรุดมั่งอันนี้มั่งคือคนที่อยู่เนี่ยเสียเงิน
ใช่
กว่าจะผ่อนหมดสิบปียี่สิบปี
ใช่
อืม
แล้วมานั่งมานั่ง
แล้ว
นั่งซ่อม
มีปัญหาซ่อม
อืม
มันเป็นความเจ็บใจของ <laughs> มันเป็นความใจใช่
ผมใช่ครับ ผมวางแผนให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
อืม
นะครับ
บ้านหลังแรกอะถ้าจะเลือกอะลองมาดูก่อนเนาะพี่อยากให้มาเห็นกับตา
ครับ ใช่ผมอยากให้เห็นบ้านหลังแรกเสร็จแล้วอยากให้ไปเห็นโครงสร้างที่กำลังตอกเข็มเข็มมึงตอกไปแล้วไม่มีใครรู้หรอก
อืม
อืม
ใช่
ว่าลงไอ้ยี่สิบสองจริงเปล่า
เออ
ถูกไหมฮะขนาดไอ้ไอ้บันไดวนอ่ะผมตอกเข็มแปดเมตรนั่นเฉพาะบันไดวน
เนาะ
อืม
นะ
อืมโอเค เนาะ
<laughs>
ก็จอง
จองก็ ก็แล้วแต่ให้สะดวกเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับผมผมสบายสบายอยู่แล้ว
อืม
อ่า
คือผมไม่ไม่ฟิกว่าคุณต้องต้องจองเป็นหมื่นเป็นแสนเป็น คือคุณมาดูแค่คุณมาดูเปิดโอกาสมาดูก่อนที่จะตัดสินใจมาดู
อยากให้มาดูก่อนไม่ใช่ว่ามาปุ๊บต้องซื้อเลย
อย่ามาดูก่อน ไม่ผมผมผมไม่ไม่ซีเรียสเรื่องแบบนั้นใช้ให้ถูกใจก่อน
เอาให้ถูกใจก่อนเนาะ
ใช่ใช่
ครับให้ถูกใจก่อนครับ
เนาะก็จอก็หลักพันละกันนะ
ก็หลักพันผมอยากให้แค่มาชิวๆมาดูเดินขับผ่านมาดูว่ามึงโฆษณาจริงหรือเปล่าอะไรเนี่ย
ทำอืม
อืมให้มาคุยกันที่นี่
หลัก
ให้มาคุยที่นี่
โอเคทำสัญญาก็ประมาณกี่หมื่นครับ
ครับ ก็สัญญาก็น่าจะหมื่นห้านั่นแหละ
อ่าประมาณนั้น
ประมาณนี้หมื่นห้า
เนาะก็ชิวๆนะบางเจ้าก็ต้องสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้อันนี้ชิวๆเลย
ครับ ใช่ผมเอาแค่หมื่นคือผมสบายๆครับ
เออ
เพราะเราเคยลำบากมา
โอ้
เนาะ
ผมเคยลำบากมามาก
อืม
ผมนอนที่นี่ผมนอนดูตื่นเช้าผมก็ดูโครงสร้างแล้วถ้าไม่ดีผมสั่งรื้อ
เห็นที่คุยมาบอกนอนแต่ก็ยังไม่ได้ถมที่เลย
นอนตั้งแต่ยังไม่ได้ทบที่ใหญ่
อืมโอ้โหสุดยอดจริงเขาเรียกว่าเออ
ครับ
นะผมดูหน้าแล้วก็คุยกับเขาอ่ะมันก็สัมผัสได้ความจริงใจระดับหนึ่ง
ก็เขาบอกว่าเขาก็เคย ลำบากมาก่อน
คนเคยจนน่าจะรู้สึกน่าน่าน่าจะรู้รู้ดี
เออ อยากให้ทุกคนอยากให้เพื่อนๆร่วม โลกเราเนี่ยมีบ้านอยู่มีที่อยู่กัน เนาะ
จัดไปเนาะ
เอออันนี้ไปเหอะแดดจ้าจ้าเลยเนี่ย
ไปแล้ว
เออ
ชอบก็จัดไปครับ
ไป ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหนติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนนะจ้า